สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคนวันศุกร์เนาะค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะคือการเจาะเด่น วิ่งลูดเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะทุกท่านก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวัน เพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า ท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนเรามาดูค่ะทุกท่านค่ะ มาดูวันที่ แปดก่อนนะวันที่เจ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่เจ็ดนะคะใจให้เด่นสองและเจ็ด วันนี้มา สี่ศูนย์สองห้าสี่นะคะทุกคน มาคู่สองศูนย์ศูนย์สองเด่นมาสองนะคะทุกคนสำหรับลาวพัฒนาเข้าติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่ใจกลัวที่สุดในงวดที่สี่ก็คือกลัวหลุดนะคะ เอฟ ซี ก็เพลาๆบ้างนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่า อ่า มันเข้าติดต่อกันหลายมือแล้วพี่น้องมันเข้าติดต่อกันไม่เกิน สามถึงสี่ วันแล้วก็หลุดนะคะทุกคน วันที่เก้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เก้าและสอง เก้านะคะเก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าห้า สองนะคะทุกท่านสองสี่ สองเก้า สองหก สองห้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคน มักกะตามพี่น้องบ่มักกะพานจ้า เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือสองเก้าเก้าสอง คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะทุกท่านมือนี้ใจมักสองหกหกสองเด้อพี่น้อง พี่น้องมักน้ำใจก็ตามได้นะคะหรือว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกท่านเหมือนกับหุ้นที่ใจวางไว้ให้นะคะวันเข้าวันหลุดเหมือนกัน บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกท่านค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันพุธวันศุกร์นะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ อยู่ที่หกและหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ ทุกคนเจคำนวณใบเสาร์วันพฤหัสนะพี่น้องเจกสิลืมนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับหกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ดวงพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ